ส่งงานนะคะ ผ้าตัวนี้นะคะเป็นลายดอกกุหลาบนะคะ ตัวผ้าอย่างเดียวนะคะ ราคา 169 บาทนะคะ ผืนละนะผืนละ 169 บาท ใครที่อยากได้ผ้านะคะ ตัวนี้เป็นสีกรมนะ ลายดอกกุหลาบนะ ลายดอกกุหลาบสวิตนะ ราคา 169 บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนชุดนี้นะคะ ลูกค้าสั่งตัดมานะคะ สวยมากๆเลยชุดนี้น่ารักมากเลยใช่ไหมคะสวยมากเลยนะคะ กระโปรงเนี่ยตัดเป็นทรง A ทวิตนะ เป็นทรง A นะ น่ารักใช่ไหมทรง A ทวิตแล้วก็ตัวเสื้อก็เป็นระบาย 2 ชั้นนะคะ เป็นระบาย 2 ชั้นนะคะ ส่งงานให้ลูกค้า ใครที่สั่งตัดชุดนี้มารอรับได้เลยค่ะ สวยมากเลย